สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็จะพามารู้จักต้นบอนสีนะคะ ที่มีอยู่ในบ้านของคุณครูเอทั้งหมดนะคะ เราไปดูกันทีละต้นเลยนะคะ ว่าครูเอมีต้นอะไรกันบ้างนะคะ มาดูต้นแรกเลยค่ะ ต้นใหญ่ใบนี้เลยนะคะ ใบนี้ เลยนะ ใบนี้คือเรียกว่าเงาะถอดรูปนะคะ ค่อนข้างใหญ่นะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับฝ่ามือของครูเอเขาค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะคะ กระดูกจะมีสีแดง นะคะ อันนี้มีมานานแล้วนะคะ เงาะถอดรูป นะคะ ยิ่งเลี้ยงยิ่งสวยนะคะ ต่อไปค่ะต้นเล็กต้นนี้นะคะ ลายเหมือนเอาสีน้ำระบาย นะคะ ตอนนี้น้องกำลังออกดอกอยู่ด้วยนะคะ น้องชื่อว่าไตรภพนะคะ น้องกำลังมีดอกนะคะ น้องชื่อว่าไตรภพค่ะ ถัดมานะคะ ถัดมานี่ครูเอไม่ทราบชื่อนะคะ ได้เขามาโดยบังเอิญ แต่เป็นต้นที่ชอบมากเลย เพราะว่า ใบของเขาเนี่ยเปลี่ยนสีได้ ตอนที่เขาแตกใบใหม่มามันจะเป็นสีชมพูอ่อนกว่านี้นะคะ แล้วก็จะมีลายเขียวๆ ตรงเขียวๆเขาจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ พอเขาโตขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นสีเขียวเข้มขึ้น นะคะ ตรงสีน้ำตาลจะเป็นสีเขียวเข้มขึ้น แล้วก็ตรงสีชมพูอ่อนจะเป็นสีเข้มขึ้น ชมพูเข้มขึ้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อใบเขาแก่ตัวนะคะ ก็จะเป็นสีพื้นสีแดงนะคะ แล้วก็มีขอบๆที่เป็นสีเขียวก็จะเข้มขึ้นด้วยนะคะ ก่อนจะทิ้งใบเนี่ยก็จะเป็นขอบเหลืองทั้งหมดนะคะ พื้นสีแดงเข้มมากนะคะ ถัดมาค่ะ ถัดมาต้นนี้ค่ะ ต้นนี้เลยนะคะ ต้นนี้ชื่อว่าตะละแม่กุสุมานะคะ ตะละแม่กุสุมานี่เป็นต้นโปรด เพราะว่าชื่อเดียวกับคุณครูเอเลยนะคะ ชื่อกุสุมาเหมือนกัน นะคะ เป็นตะละแม่กุสุมา ตอนนี้กำลังแตกกอค่อนข้างใหญ่ นะคะกำลังแตกกอสวยทีเดียวนะคะ ถัดมาค่ะ ถัดมาตรงนี้นะคะ เป็นสีแดง เป็นใบสีแดงเช่นเดียวกัน นะคะ เป็นใบสีแดง ชื่อว่าง้าวกวนอูนะคะง้าวกวนอู สังเกตใบแดงสวยมากเลยนะคะ กำลังแตกกอนะคะง้าวกวนอู ถัดลงมาค่ะ ต้นนี้ เป็นไก่ นะคะ เป็นตระกูลไก่นะคะ ชื่อว่าไก่สุดสงวนนะคะ แต่ตอนนี้น้องยังกัดสีไม่เต็มที่นะคะ น้องยังกัดสีไม่เต็มที่ นะคะ ถ้ากัดสีเต็มที่แล้วจะมีสีชมพูขาวเนี่ยเยอะๆเต็มใบจะสวยมากนะคะ ถัดมาค่ะ ถัดมาข้างล่างก่อนนะคะ ข้างล่างต้นนี้จะเป็นหงสุวรรณนะคะ เป็นหงสุวรรณ เพิ่งทิ้งใบใหญ่ไปนะคะ เพิ่งทิ้งใบใหญ่ไป ต่อไปค่ะต้นนี้ค่ะกำลังเป็นที่นิยมนะคะ ต้นนี้เลยนะคะ ใบกัดสีแบบนี้นะคะ เรียกว่านางไหมนะคะ นางไหม สวยมากนะคะ ในช่วงเดือน2เดือนที่ผ่านมานี้นางไหมมีราคาค่อนข้างสูงมาก ต่อมาค่ะ ต่อมาต้นนี้ค่ะ ต้นนี้จะเป็นแดงวัว นะคะ บางคนก็เรียกแดงวัว บางคนก็เรียกวัวแดงนะคะ ก็ชื่อเดียวต้นเดียวกันนี่แหละนะคะ เขาเป็นต้นไม้ที่มีสีกลางใบสีชมพู กระดูกสีชมพูนะคะ ขอบเนี่ยขอบใบจะเป็นสีเขียวน่ารักมากนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาจะเป็นต้นนี้นะคะ ต้นนี้เป็นทับทิมสยาม ทับทิมแดงนะคะ ทับทิมสยามนะคะ ลายน้องสวยมากเป็นสีแดง นะคะ ถัดมาค่ะ ทับทิมชมพู ทับทิมชมพูนะคะ ทับทิมชมพูก็จะเป็นเม็ดสีชมพู อยู่ใกล้กันจะเห็นชัดนะคะ ระหว่างทับทิมแดงกับทับทิมชมพูค่ะ ถัดมาค่ะ ถัดมาจะเป็นเจ้ากรุงค่ะ เจ้ากรุงไกรเซอร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นเจ้ากรุงไกรเซอร์นะคะ เป็นบอนเก่าที่ มีเข้ามาจากต่างประเทศ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 นะคะ คู่กันเป็นเจ้ากรุงเดนมาร์ก นะคะ เจ้ากรุงไกเซอร์และเจ้ากรุงเดนมาร์ก นะคะ ลายเขากัดสีสวยนะคะ ตอนนี้กัดสีสวย ใบใหม่จะสีเข้มสวยมากนะคะ ขึ้นไปข้างบนค่ะ ขึ้นไปข้างบน น้องตัวนี้ลายสวยนะคะ เป็นตระกูลไก่เช่นเดียวกัน น้องมีชื่อว่าไก่ตัวงาม นะคะ บางคนเรียกไก่แก้วตัวงาม บางคนเรียกไก่ตัวงามเฉยๆ คือต้นเดียวกันนะคะ ถัดมาค่ะ อันนี้เป็นบอนที่ เป็นต้นดั้งเดิมมาตั้งแต่สมัยคุณปู่ของครูเอ๋เลยนะคะ ต้นนี้ ชื่อว่าฮกหลง นะคะ ชื่อว่าฮกหลง ฮกหลงเนี่ยมันจะมีหลาย หลายลาย นะคะ สังเกตดูดีๆ มันจะมีหลายๆลาย บางต้นนี่สีชมพูทั้งหมดเลยนะคะ แต่น้องกัดสีอันนี้มีขอบเขียวเห็นชัดนะคะ ส่วนไปนี้ก็เป็นสีชมพู ชัดเจนมากนะคะ ต่อไปค่ะถัดมานะคะ คือต้นร่อนทองนะคะ ร่อนทองน่ารักทีเดียวนะคะ ใบใหญ่เหมือนกันนะคะ บอนไทยมีมานานแล้วนะคะ ร่อนทองต้นนี้สวยงามทีเดียวนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นด้านหนึ่งโดยรวมนะคะของโต๊ะนี้นะคะ เราลืมพี่บิ๊กไปหนึ่งต้นนะคะ ด้านนี้เราลืมพี่บิ๊กไปหนึ่งต้น พี่บิ๊กใหญ่มากเลยนะคะ ชื่อว่าบ่อเงินนะคะ ใบน้องใหญ่มาก นะคะ ต้นของน้องก็ใหญ่ก้านก็ใหญ่สง่างามมาก เดี๋ยวเราจะพาไปดูทางด้านโน้นนะคะ ค่ะกลับมาเจอด้านนี้นะคะ ใบ เขียวๆลายชมพูตรงนี้นะคะ ใบนี้เรียกว่าปาเต๊ะนะคะต้นนี้เขาชื่อว่าเจ้าปาเต๊ะ นะคะ ลายน่ารักทีเดียวเป็นบอนโบราณก็ค่อนข้างหายากนะคะ ปาเต๊ะนะคะ ถัดมาตรงนี้นะคะ สีเขียวๆตรงนี้เป็น เพชรพันล้านนะคะ เพชรพันล้านที่น้องยังไม่กัดสีดี ยังเป็นลูกไม้อยู่นะคะ ยังเป็นลูกไม้อยู่แต่พุ่มสวยทีเดียวนะคะต้นนี้ เริ่มกัดสีแล้วแต่ยังไม่มากนะคะ จะเห็นว่าเป็นจุดๆขาวเล็กๆแล้ว ต่อมาค่ะ ต่อมาต้นนี้นะคะ ต้นนี้เป็นหนุมานนะคะ สองต้นเลยนะคะ เป็นหนุมานอมพระพลานะคะ แต่น้องยังเล็กอยู่ยังไม่มีสีขาวเยอะนะคะ ทีแรกเข้าใจว่าต้นนี้เป็นหนุมานขัดสมาธินะคะ ขยับดูนิดนึง ทีแรกหูน้องยาวนะคะ ใบทรงนี้นะคะ ไปเปิดตำราดูว่าเป็นหนุมานขัดสมาธินะคะ แต่พอใบอีกใบของน้องออกมานะคะ และใบเล็กๆออกมา ต้นนี้จะเป็นทรงใบกลมๆนะคะ ซึ่งคล้ายกันกับต้นนี้นะคะ ได้มาในนาม หนุมานอมพระพา ก็สันนิษฐานว่าสองต้นนี้น่าจะเป็นพันธุ์เดียวกันแล้วนะคะสองต้นนี้น่าจะเป็นพันธุ์เดียวกัน ค่ะต่อไปเมื่อกี้นี้พี่บิ๊กของเราค่ะพี่บิ๊กของเรานี่ใหญ่จริงๆนะคะ ใหญ่มากบ่อเงินนะคะบ่อเงิน ค่ะแล้วต้นโปรดอีกต้นหนึ่งของครูเอนะคะ นี่เลยค่ะ น้องฮกหลงนะคะ สวยมากฮกหลงสีชมพูอยู่กับพี่บ่อเงินสีขาวนะคะ สวยงามนะคะ หลงไหลเลยทีเดียว ถัดมาค่ะข้างล่างนี้ ต้นนี้นะคะ จะเป็นลูกไม้นะคะ ไม่ทราบชื่อเหมือนกันนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นตระกูลเดียวกับขุนแผนหรือเปล่านะคะเพราะลักษณะลายใบ ลักษณะสีใบใกล้เคียงกันนะคะ แต่ว่า ไม่ชัดเจนนะคะ คงจะเป็นลูกไม้นะคะ แต่ไม่รู้ลูกไม้ของอะไร นี่ก็ได้มานานมากแล้วนะคะ ตั้งแต่ สมัยปลูกเหมือนกัน ส่วนต้นนี้นะคะต้นนี้ เพิ่งได้น้องมานะคะ เมื่อกี้เราเจอตะละแม่จันทราไปตะละแม่กุสุมาไปแล้ว แต่ต้นนี้คือตะละแม่จันทรา นี่นะคะตะละแม่จันทราคล้ายๆกันแต่ว่า มีส่วนแตกต่างกันนิดเดียวแถวๆขอบใบนะคะ เดี๋ยวถ้าน้องโตจะเห็นชัดมากกว่านี้นะคะ ถัดมาค่ะ ถัดมาต้นนี้คล้ายๆกันอีกเหมือนกัน ถ้าไม่สังเกตดีๆมองผ่านๆนะคะ ก็จะไม่รู้จะคิดว่าเป็นตะละแม่กุสุมา จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ น้องคือกุม พญาพันวังนะคะ ต้นนี้คือพญาพันวัง นะคะ ใบน้องจะสวยมาก นี่นะคะ ต้นนี้เหมือนกันนะคะ เหมือนกับต้นเมื่อกี้นี้นะคะ เป็นลูกไม้ นะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นตระกูลขุนแผนหรือเปล่านะคะ ซูมใบดูใกล้ๆนะคะ สวยนะคะ ชอบนะคะ สีใบก็สวยมากสีแดง นี่อีกต้นหนึ่งเหมือนกันนะคะ ต้นโปรดเหมือนกันฮกหลงเนี่ย นะคะ สังเกตว่าครูเอเนี่ยเลี้ยงไว้หลายต้นนะคะ ต้นนี้กับต้นที่ผ่านมาไม่เหมือนกัน นะคะ ไม่เหมือนกันลายจะไม่เหมือนกัน นะคะ พยายามดูว่ามันจะเป็นเรือนราหุลไหม เรืองราหุลไหมหรือว่าเป็นนารายณ์เรืองภพไหมก็คิดว่าไม่น่าจะใช่นะคะ น่าจะเป็นฮกหลงนี่แหละ นะคะ เพราะได้มาในนามฮกหลง ต่อไปค่ะ อันนี้ค่ะ ตัวนี้ค่ะ นี่เลยกัดสีแล้ว เมื่อกี้ให้ดูไปแล้วตอนที่เขายังเบบีสีเขียวนะคะ ยังไม่กัดสี ตอนนี้ต้นนี้เริ่มนะคะ เริ่มกัดสีนะคะ ต้นนี้คือเพชรพันล้าน นะคะ เพชรพันล้านเริ่มกัดสีชมพูเห็นไหมคะสวยมาก นะคะนี่คือเพชรพันล้าน ต่อมาค่ะ ต่อมา ต้นนี้นะคะ ต้นนี้เป็นปลาบู่ทอง ค่ะต้นนี้เป็นปลาบู่ทอง ข้างๆกันนี้นะคะ เป็นลูกไม้ไม่ทราบชื่อนะคะ ได้มาโดยไม่ทราบชื่อน้องสีแดงสวยทีเดียวนะคะ สีแดงสวย ต้นนี้ก็ไม่ทราบชื่อนะคะต้นนี้ก็ไม่ทราบชื่อเหมือนกัน น่าจะเป็นพวกลูกไม้นะคะ นี่ค่ะ นี่เลยบอนโบราณแต่ ยังคงความคลาสสิกไว้เสมอนี่ก็คืออีเหนานะคะ ถัดมานี่ต้นน้อยนี่คือกวนอิมนะคะ แล้วก็สีแดงนี้เป็นบอนนอกนะคะ บับเบิ้ลนะคะชื่อนอกบับเบิ้ล นี่ก็เช่นเดียว กัน นี่ก็เช่นเดียวกัน เป็นบอนนอกมานะคะ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะ น่าจะเป็นลูกไม้ทั้งนั้นเลยนะคะ พวกปั่นเนื้อเยื่อ ใบค่อนข้างจะบอบบาง แต่ก็คงความสวยงาม นะคะ ดูนะคะ วันวันหลงอยู่แต่ในดงบอนนะคะ มือสมัครเล่นนะคะ ไม่ใช่มืออาชีพ <laughs> ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ก็เป็นที่นิยมอีกอย่างหนึ่งนะคะ เรียกน้องว่าช้างเผือกใบบัวนะคะ ช้างเผือกใบบัว มีหลายต้นอยู่นะคะต้นนี้มีหลายต้นเพราะว่าชอบในความสวย รูปทรงใบเขานะคะ น่ารัก ถัดมาค่ะ ต้นนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ น่ารักมากพญาเสวตนะคะพญาเสวต น่ารักทีเดียวนะคะ เห็นไหม เห็นไหมคุณเอบอกก็คุณเอชอบจริงๆใบไม้สีชมพูนี้นะคะ นี่คือฮกหลง นะคะ ต้นนี้เพิ่งมี2ใบนะคะ คุณครูเอแยกมา ขอแยกจากเพื่อนมานะคะ เพราะว่าสีชมพูสวยมาก นะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไป ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นนกกระทากับนกสีอุสานะคะ นกสีอุสาก็จะกัดชมพูนะคะ กัดสีชมพู ตัวนี้ก็จะเป็นดาบฟ้าฟื้นนะคะ ดาบฟ้าฟื้นของขุนแผนนะคะ เป็นดาบของขุนแผนชื่อว่าดาบฟ้าฟื้นนะคะ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งปลาบูทอง เป็นปลาบูทองอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้ ส่วนพวกนี้จะเป็นอโกนิมานะคะตระกูลอโกนิมา อัญมณีแดงก็สวยอยู่นะคะ ต่อมา บอนดำสตูลนะคะ บอนดำสตูล ข้างหลังจะเห็นว่ามีแคคตัสอยู่ด้วยนะคะ ชอบหมดทุกชนิด นี่ก็จะเป็นลูกไม้นะคะ ได้มาในนามสีเบญจรงค์ไม่รู้ว่าของไทยหรือของนอกนะคะ เป็นกัดสีแดงสวยอยู่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลูกไม้ที่เพาะไว้ทั้งหมดนะคะ นี่ก็จะเป็นปลาเต๊ะนะคะ ปลาเต๊ะก็จะน่ารัก ใบน่ารัก ช้างเผือกใบบัว ลูกไม้ป่าก้านดำนะคะ ชมพู ยังไม่หมดนะคะ ยัง นี่ค่ะ นี่ใบน้อย อันนี้เพิ่งได้มาจากน้องชายนะคะ กุมผักกันนะคะ กุมผักกัน สังเกตใต้ใบเขาจะมีหูเล็กๆอยู่ใต้ใบ นะคะเขาจะมีหูเล็กๆเนี่ยหูเล็กๆอยู่ใต้ใบ แต่นี่น้องเขายังเล็กนะคะ เดี๋ยวเรารอให้โตก่อนเรามาถ่ายกันอีกครั้งหนึ่ง ต้นนี้นะคะ ต้นนี้เป็นฮองเฮาค่ะ ฮองเฮา ขอโทษนะคะ ฮองเฮา สีแดงเข้มนะคะ ถ้าเป็นกอใหญ่แล้วจะสวยมากนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะมีหมอชาญยุทธนะคะ แล้วก็จะมี ที่ได้มาในนามสีเบญจรงค์นะคะ อันนี้จบพระนครยังไม่กัดสี นี่นะคะ นี่น่าจะเป็นมนต์สวรรค์นะคะ ยังไม่กัดสี ต้นนี้ก็ตะละแม่กุสุมา ที่แยกไว้นะคะ ยังไม่โต อันนี้น้องชายบอกว่าเป็นทศกัณฐ์เดี๋ยวรอดูต่อไปว่าทศกัณฐ์จริงหรือเปล่า ส่วนอันนี้สาวน้อยปะแป้งนะคะ เป็นไงกันบ้างคะบอนสีบ้านครูเอ๋ เลี้ยงแบบบ้านๆจริงๆนะคะ ความชอบส่วนบุคคลนะคะ เพลินตาเพลินใจ ที่ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมของคนทั่วไปนะคะ ที่เลี้ยงต้นไม้ในช่วงสถานการณ์โควิด นะคะครูเอ๋ก็ได้มีโอกาสกลับมาเลี้ยงค่ะพวกเขาอีกครั้งหนึ่งให้สวยงาม ขยายพันธุ์ให้มากขึ้น นะคะ ดูบ่อเงินนะคะดูบ่อเงิน สวยจริงๆนะคะนี่ตามแม่กุสุมา ต้นทองนะคะ แต่พบ บ่อเงินนี่ใหญ่ มาก กับการติดตามรับชม ค่ะ นี่นะคะ ให้กับคนดู คนรักบอนสีทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ